พี่สุจะพูดถึงการเกิดภาพจากกล้องทั้ง2ตัวนั่นเองครับ เรามาดูอุปกรณ์ตัวแรกกันเลยนะครับ ก็คือกล้องจุลทรรศน์ครับ จริงๆแล้วนะครับ กล้องจุลทรรศน์เนี่ยเราจะเจอมากในวิชาชีววิทยาครับ เพื่อส่องหรือไม่ก็ศึกษาสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเล็กมากๆ หรือไม่ก็สิ่งที่มีขนาดที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านั่นเองครับ แต่ในวิชาฟิสิกส์นะครับพี่สุจะพูดถึงกล้องจุลทรรศน์ในการเห็นภาพนะครับ ว่าจะเกิดภาพจากกล้องนี้ยังไงครับ กล้องจุลทรรศน์นะครับจะประกอบไปด้วยเลนส์นูน2เลนส์ครับทำหน้าที่เป็นเลนส์ใกล้วัตถุและเลนส์ใกล้ตา หลักการเกิดภาพของวัตถุขนาดเล็กๆ ให้สามารถเห็นภาพเป็นขนาดใหญ่ โดยกำลังขยายของภาพที่เราจะเจอนะครับมีหลายขนาดเลย เช่น 4 เท่า 10 เท่า 100 เท่า เป็นต้นครับ โดยวิธีการลากเส้นรังสีจากวัตถุผ่านเลนส์ใกล้วัตถุที่มีความยาวโฟกัสสั้นๆ จะทำให้เกิดภาพหลังเลนส์ใกล้วัตถุ และภาพที่เกิดนะครับจะเป็นวัตถุเสมือนให้กับเลนส์ใกล้ตา และลากเส้นรังสีวัตถุเสมือนผ่านเลนส์ใกล้ตา จะเกิดภาพเสมือนขนาดใหญ่หน้าเลนส์ใกล้ตานั่นเองครับ อีกหนึ่งอุปกรณ์ที่น่าสนใจนะครับคือกล้องถ่ายรูป กล้องถ่ายรูปนะครับจะมีส่วนประกอบหลักคือเลนส์นูน เมื่อวัตถุอยู่ที่ระยะมากกว่า 2F หรือระยะมากกว่าระยะรัศมีความโค้งของเลนส์จะทำให้เกิดภาพจริงขนาดเล็ก จึงจำเป็นต้องใช้ฉากในการรับภาพครับ นั่นก็คือฟิล์มถ่ายรูปนั่นเองครับ ฟิล์มถ่ายรูปจะทำปฏิกิริยาทางเคมีทำให้เกิดภาพบนฟิล์มตามที่เราเคยเห็นนั่นเองครับ น้องๆครับ เวลาน้องๆถ่ายรูปนะครับพี่สุเชื่อว่าเราจะต้องเจอปัญหานี้กัน นั่นก็คือภาพเบลอนั่นเองครับ วิธีแก้ไขง่ายๆเลยนะครับ ก็คือขยับกล้องให้เข้าใกล้วัตถุนะครับ หรือออกห่างจากวัตถุ แต่ถ้าเป็นกล้องใหญ่นะครับ เราก็สามารถปรับตรงที่วงแหวนปรับความชัดได้เลยนะครับ องค์ประกอบของกล้องถ่ายรูปที่น่าสนใจอีก 2 อย่างนะครับ คือไดอะเฟรมกับชัตเตอร์ครับไดอะเฟรมจะทำหน้าที่ในการควบคุมปริมาณของแสงที่เข้ามา เพื่อให้เหมาะสมนั่นเองครับ และชัตเตอร์นะครับจะทำหน้าที่ในการเปิดและปิดรับแสง โดยจะทำจากวัสดุทึบแสงครับ และสามารถตั้งเวลาชัตเตอร์ได้ด้วยครับ ถ้าวัตถุที่เราถ่ายนะครับมีความสว่างมาก เราสามารถทำได้โดยการปรับไดอะเฟรมให้แคบลง หรือเพิ่มความเร็วของชัตเตอร์ ในทำนองเดียวกันนะครับ ถ้าวัตถุมีความสว่างน้อย เราสามารถทำได้โดยการปรับไดอะเฟรมให้กว้างขึ้น หรือลดความเร็วของชัตเตอร์นั่นเองครับ ในปัจจุบันนะครับกล้องฟิล์มอาจจะหายากแล้วก็มีราคาแพงมากขึ้นนะครับ คนปัจจุบันก็เลยนิยมใช้กล้องดิจิตอลมากขึ้นนะครับ เพราะว่ามีความสะดวกกว่าแล้วก็ราคาถูกกว่าด้วยครับ ซึ่งโทรศัพท์เราก็ถือว่าเป็นกล้องดิจิตอลเหมือนกันครับ ดังนั้นการบันทึกภาพของกล้องดิจิตอลนะครับจะไม่ใช้ฟิล์มในการรับภาพ แต่จะเป็นเซ็นเซอร์รับภาพแทนครับ โดยพื้นผิวของเซ็นเซอร์รับภาพนะครับจะถูกแบ่งออกเป็นช่องๆ หรือจุดเล็กๆ เรียกว่าพิกเซลครับ เมื่อพิกเซลมีขนาดเล็ก จะทำให้จำนวนพิกเซลมีจำนวนมาก ส่งผลให้ภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยมีความละเอียดสูงนั่นเองครับ เป็นไงบ้างครับน้องๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ทั้งเรื่องกล้องจุลทรรศน์แล้วก็กล้องถ่ายรูปนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ